บีบหัวใจพิสูจน์คนดีเราจะเห็นชัดเจนใครเป็นคนชั่วใครเป็นคนดีเจตนาเพื่ออย่างไรมีเป้าหมายอย่างไรมาพ่นพ่นพ่น,พ,นพ่นออกมาเราได้เห็นเจตนารมณ์อย่างชัดเจนใจเย็น สวัสดีครับพบก,กับผมเทิดศักดิ์จียมกินพัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววีหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะฮะก็คงจะเป็นการเคลื่อนไหวทางการเมืองฮะซึ่งตอนนี้ก็พูดกันหนาหูอื้ออึงแล้วนะฮะว่าทหารกําลังอยู่ในช่วงที่เรียกว่าสังหัด การจับองค์กรบริหารตามปกติที่ในอดีตทุกรัฐบาลทา้องถินมีนายกแล้วก็มีรองนายกรองนายกก็จะต้องเป็นกลุ่มควบดูแลกำกับแต่ละกระทรวงกระทรวงเพราะ,ะนั้นกระลาหอมก็อยู่ในกลุ่มความมั่คนคงก็จะต้องมีรองนายกคนหนึ่งมาทำกับมาเสริมง,งานมาทำงานด้วยยกันเมทำาตลอดวันทุกปัญหาด้วยกันทุกหลายมิตร งานกะทงางนความมั Ö, ่นคงนี่เราต้อมีการเดินหนกาก็ต้องทำทำเยอะทำเยอะทำหลายอย่างองคนี้งมันคงในคมมั่นคงก็ต้องทำคงีของกระทรวงเองก็ต้องตัดงบกองกระทรวงหนม่มพันสิผหา อย่างนี้ท่านต้องมีดราม่าเกิดขึ้นเลยบอกว่ามาเรื่องของสกัดรัฐประหารด้วยมโอ้โหผมโดนผมโดนโดนจี้โดนอะไรไปตอนนี้มันไม่ต้องพูดเรื่องรัฐประหารหรอกครับตอนนี้เราเป็นรัฐบาลบนลเรือนที่เราทํางานกับทุกฝ่ายแล้วก็ผมเชื่อว่าเราทํางานกับฝ่ายทหารท่านได้ ท่านก็รักประเทศชาติเหมือนกันนะครับเราก็ทํางานร่วมกันก็ไม่น,าน่ามีปัญหาอะไรเชื่อว่าจะไม่มีปัญหาเรื่องของรัฐประหารเ,ารเกิดขึ้นอีกโอ้ยอันนี้จะไปพูดอะไรอย่างนั้นมันไม่ <c oughs> เราไม่ใช่คนทํารัฐประหารนะครับเอาว่าเราเป็นรัฐบาลที่ตั้งใจทํางานให้กับประเทศชาติแล้วก็รู้จักที่จะประสานงานและก็รับฟังส่วนต่างๆที่ทํางานเราไม่เคยคิดจะไปล่วงลูกอะไรข่ากางประจำเพราะนั้นเราเป็นคนกำกับในเชิงนโยบายที่แถลงต่อสภา อิงค่ะตัวยุ่งงันตัวเลยนะอีกที่รักตอบทุกคนเห็นข่าวนี้แล้วรู้สึกยังไงกันบ้างคะเราทั้งจุกแล้วก็พูดไม่ออกเลยอ่ะนี่ขนาดเราไม่ใช่ทหารนะ แล้วทาหารเขาจะรู้สึกยังไงอะคนที่เสียสละชีพเพื่อชาติคนที่เป็นลั้วของชาติคนที่รักษาอธิปไตยของชาติเอาไว้นี่เหรอคะสิ่งตอบแทนพวกเขาถ้าพวกคุณคิดไม่ออกว่าจะจัดการกับข้าวพวกนี้ยังไงอะเราแนะนำให้ไหมเอาไปแจกจ่ายสิบกว่าล้านเสียงนั่นอะ ที่เขาเลือกพวกคุณมานะเขาคงจะดีใจภูมิใจที่ได้ข้าวจากคนที่เขาเลือกมาพวกคุณก็การันตีอยู่แล้วว่าข้าวมันสวยหุงขึ้นหม้อไม่มีกลิ่นหอมเหมือนกับข้าวใหม่พวกเขาก็คงเชื่ออย่างนั้นนะคะเขาก็คงกินกันอย่างอเอลึอร่อยเชื่อแล้วเถอะเอาไปแจกคนพวกนั้นเถอะหรือไม่พวกคุณก็เก็บไว้กินเองเถอะคะ่ะ ทุกคนก็รักชีวิตเหมือนกันเพราะมึงดูดิรัฐบาลที่แล้วอ่ะอยู่มาตั้งแปดปีไม่เคยทำเฮียะไรเลยแล้วมึงดูรัฐบาลเพื่อไทยดิอยู่มนันอย่างเกือบแปดเดือนแล้วแม่งทำเฮียทุกเรื่องเข้าใจนะการสังัดของทหารครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่มีการซ้อมรบครั้งใหญ่เกิดขึ้นสี่เหล่าทัพ ทัพบกทัพเรือทัพอากาศแล้วก็ตำรวจแล้วก็มีนักเรียนในร้อยนะเข้าทําการซ้อมรบด้วยต่อมาก็มีการแยกรบทัพบกทัพเรือทัพอากาศกองทัพปฏิหนึ่งกองทัพปฏิสองกองทัพปฏิสามกองทัพปฏิสี่ก็แยกกันทําการซ้อมรบจากนั้นเมื่อทําการซ้อมรบเสร็จเรียบร้อยนะครับปรากฏว่าหน่วยขึ้นตรงกองทัพบกนะก็จัดให้มีการประชุมเป็นกรณีพิเศษโดยผู้บัญชาการฐานบกนะครับต่อมา ผอบอเหล่าทัพทั้ง4เหล่าทัพนะฮะก็มีการจัดประชุมเป็นกรณีพิเศษที่กองทัพเรือแล้วก็ปฏิเสธที่จะให้ข่าวใดๆกับสื่อมวลชนนะครับขณะเดียวกันหลังอย่างนั้นอีกนะฮะก็มีการถวายสัตว์ปฏิญาณของผบอเหล่าทัพแล้วก็กองทัพต่ตางๆเพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์สัญญาณทางการเมืองตอนนี้ก็ถือว่าทหารกำลังเข้าสู่สงัด นในขณะที่มีความพยายามนะฮะตั้งกรมชการต่อต้านการรัฐประหารเกิดขึ้นถ้าหุนส่วนจําได้ผมเคยเรียนไว้นะ,ะว่ามีการต่อตั้งกรมชการต่อต้านการรัฐประหารเกิดขึ้นตอนแรกก็มีภาพบิ๊กขิวโผล่เข้ามานะฮะก็ปรากฏว่าพอบิ๊กขิวโผล่เข้ามาจู่ๆูบิ๊กขิวก็ถูกเรียกเข้าไปร่วมงานถวายพระพรนะ,ะอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนหลายสิบปีแล้วนะฮะที่บริเวณทำเนียบรัฐบาล ะะก็มีการเชิญไปนะะในการช่วงงานสันนิบาตนะ,ะซึ่งก็มีพิธามีชัยทวัฒเข้าร่วมในงานนี้ด้วยนะครับประเด็นที่สำคัญคือตอนนี้ทหารกำลังสงัดนะะหลังจากที่ผ่าน4-5หขั้นตอนมาแล้วทหารเข้าสู่กระบวนการที่เรียกว่าสงัดนะะทักษิณตอนนี้ก็แสดงตัวทัทเจะเป็นผู้มีบรารมีนะฮะ ก็ดําเนินการคุมทหารเองโดยผ่านนะฮะภูมิธรรมเวชวชัยนะ,ะคนของพรรคเพื่อไทยกระชับอํานาจนะครับด้วยการให้การแบ่งงานสําหรับการปรับมนตรีนะครับงานส่วนใหญ่จะไปอยู่ของพรรคเพื่อไทยนะฮะนักการเมืองพรรคการเมืองอื่นๆก็จะมีงานที่น้อยลงนะครับการน้อยลงก็เลยส่งผลทําให้ทักษิณก็ตอนนี้ก็ไปเจรจากับาทางมาเลเซีย ไปเจรจา,ากับพม,มา่าแก้ไขปัญหาชนกลุ่มน้อยคือการต่างประเทศก็ทำนะความมั่นคงทักษิณก็คุมเองนะฮะภูมิธรรมก็ยอมรับนะครับว่านะฮะจะมีการเรียกผอบอรเราทับมาสุทินคลางแสงก็ยอมรับนะฮะว่าก็จะเป็นการช่วยกันแล้วก็เป็นคนรับผิดชอบโดยตรงนะครับสำหรับภูมิธรรมซึ่งภูมิธรรมเนี่ยก็จะรับคําสั่งโดยตรงจากทักษิณชินวัรที่ผ่านมามีการพูดถึงนะฮะ ผู้บงการนอกรัฐธรรมนูญวันนี้ขุนส่วนเห็นชัดแล้วยังฮะว่าใครเป็นผู้บงการนอกรัฐธรรมนูญนะครับและใครกันแน่ที่เป็นนายกมนตรีที่บัญชาการเหตุการณ์สิ่งที่ทักษิณทาตอนนี้เป็นการสิ่งที่เรียกว่ากระชับอํานาจนายกสุดท้ายดินนายกสุดท้ายเพื่อไม่ให้เสียอํานาจตั้งกรมการขึ้นมานะะตั้งฝ่ายและกระบวนการขึ้นมานะฮะ ถึงขั้นออกกฎหมายขู่ทหารปล่อยข่าวขู่ทหารนะฮะว่าจะทําการปลดถ้ามีการออกกฎหมายขึ้นมาก็จะให้หนายโยบรีเป็นคนปลดทหารถ้าคิดจะยึดอํานาจือขู่ทหารทางหนึ่งก็ใช้หลักนิติรัฐในการขู่ทหารนะ,ะว่าถ้าเวลาทหารขยับนะฉันก็จะปลดก็จะปลดนะครับขณะเดียวกันก็มีคนไปเคลียร์ไปเคลียร์ไปเคลียร์ทราบว่ามีรายได้มาจากฮ่องกงนะฮะ ซึ่งมีแหล่งเงินแหล่งหนึ่งที่เขาได้มาประมาณ20 0 0 0ล้านบาทได้มาเรียบร้อยนะครับหลังจากที่ทักษิณไปทําการเจราจาก็ได้เงินเข้ามาก็มีผู้กองนะฮะไปเป็นคนกลางนะในการประสานงานซึ่งอยู่รุ่น2ุ่นก็จะประสานงานกับรุ่นที่23นะครับทำให้ตอนนี้ทักษิณในภาพลักษณ์ก็กลายเป็นผู้มีบารมีนะฮะสุธินครางแสงก็ยอมรับฮะ ว่าทักษิณเป็นผู้มีบารมีก็ไปเจราจานน่นนี่นั่นก็สามารถจะทําได้นะซึ่งปฏิทานนะก็บอกว่ามันไม่ใช่เป็นยุทธศาสตร์ของประเทศไทยนะนเป็นยุทธศาสตร์ของทักษิณนะมันก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้แต่ผมเรียนหุ้นส่วนนะเรียนย้ำบางคนถามว่าจะเกิดอะไรขึ้นมันจะเป็นยังไงมันจะมีกระบวนการยังไงนะสถานก,การณ์ตอนนี้มันเงียบมันสงบและมันสงบแล้วเรียนย้ำอีกครั้งนะฮะ สถานการณ์ตั้งแต่วันที่1พฤษภาคมพุทธศักราช2567ข้ามมาจนถึงวันที่9พฤษภาคม2567เนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้บีบหัวใจพิสูจน์คนดีเราจะเห็นชัดเจนใครเป็นคนชั่วใครเป็นคนดีเจตนาเพื่ออย่างไรมีเป้าหมายอย่างไรมาพ่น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 ,พนออกมาเราได้เห็นเจตนาลมอย่างชัดเจนใจเย็น การเมืองคือการสแสวงหาอำนาจนักการเมืองคือนักสแสวงหาอำนาจอำนาจที่ยิ่งใหญ่เกออําอำนาจการปกครองประเทศประชาชนจึงต้องรู้จักนักการเมืองและพรรคการเมืองอย่างลึกซึง้งก่อนจะมอบอำนาจให้กับนักการเมืองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเต้ศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะประชารงชนเราสรรเสริญรอพระองค์ยิ่งใหญ่ฟาบาสถิตในหัวใจ ba ba giờ thiệt ngày mùa giải buông ra chào thay hắc đi ra trắng buông ra chào thay hắc đi ra ฟ้หูย้าแผ่นดินทินทานฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าบาหวานดำขื่อคลได้กินฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชนฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชาฟ้าคอยห่วงหนา้าทอนผูกคนฟ้าปาล์จนผ่านพ้นโยพยภัยฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศ การที่สิบให้สัญญาพ่อผู้มิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชนไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชนฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ฟ้าปั้นฟ้าไพ่ไม่เคยไหวหวัน,ววนฟ้าทรงผูกพันไพ่ฟ้าชาวไทย ควาทรงสูงใจเธอไทยร่มเย็นแผ่นดินนี้รัชกาลที่สิ สัญญาพ่อผู้มีพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ฟ้าปันฟ้าไพ่ไม่เคยไหวหวัว่นม<ว>าทรงผูกพันให้ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจเธอไทยร่มเย็น